แขกรับเชิญก็คือ
ใช่
อ้ายสัมพันธ์ เกษี
สวัสดีครับ
ทางนี้
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนมุก
เก่าๆอ่ะ
เก่าๆที่เราเคยดูกันครับ
อย่างชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
อิตาลดุษ
อิตาลีนิด
ไม่ใช่
ต่อดิ
มึงก็ต้องบอกว่าอันนั้นเป็นของกู
โอเค
โอ้ไม่เอามาแล้วซ้อมกันก่อนโอ้โห
ถ่ายไปเดี๋ยวค่อยไปตัด
ตายตายตาย ชายสี่
มีเกี๊ยว
เอ้ย
อะไรเนี่ย
อ่ะอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ปะ
ได้
อ่ะอยากสีเหลือง
yellow
เอ้ยมีด
อีโต้
มะม่วง
mango
เฮ้ย
แต่ตัวผมโคตรโก้เนี่ยเอาเรื่อง
เฮ้ย พอแล้วนะ พอแล้วเอาละ
ยังคำกลับได้ไหม
อ่ะมาดิ
ชายเมียง
เชียงใหม่
ลายเมียง
เชียง
ฝากติดตามช่องเสือสไตเกอร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน